ร่างกายแกไม่สร้างอะไรพวกนี้แล้ว
คือถ้าจะรู้
แต่กลับไปให้แกเลิกขยับ
หยุด กินแล้ว
นะช่วย
เริ่ม
ใช่ครับ
8 เดือน8 เดือนต่อทุกวัน
แต่ผลมันยาวนานมากครับบางทีลูกเขาก็ชักเซ็งว่าหมอจะมาเลี้ยงไข้เปล่าวะ เริ่มเข้าใจเจตนาเราผิดเพี้ยนไปนะงั้นผมก็จะใช้วิธีอื่นมากกว่า ซึ่งจะสร้างสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวกับแพทย์ ให้ดีไว้นะ เพราะว่าเราเป็น Family Doctor เราต้องดูแลครอบครัวทั้งครอบครัว เชิญครับมีคำถามไหมครับ ผมขออนุญาตที่จะขอข้ามไปอีกเรื่องนึงเขาอยากจะพูดมากเลยเรื่องนี้พี่ต้องฟังให้ดีเลยนะเป็นแจ็คพอตสุดท้ายเลย จากนี้แล้วผมก็จะเปิดเพลงให้ฟังสักเพลงหนึ่ง จะร้องเพลงให้ฟังสักเพลงหนึ่งครึ่งเพลงก็ยังได้ เรื่องที่อยากพูดนี้คือเรื่องผักผลไม้ คือผมไปที่ไหนผมต้องพูดเสมอนะครับผมเป็นพรีเซนเตอร์ในการที่จะกระตุ้นให้คนเรากินผักผลไม้ แต่ถามว่ากินไปทำไมกินอะไร ก็กินทุกสี เหลืองแดงส้มเขียวเหลืองม่วงต่างกินทุกสี ทำไมต้องกินฟังดีๆนะครับมีคำว่าอนุมูลอิสระ ภาษาแพทย์เขาเรียกว่า free radical อีกอันหนึ่งคือสารต้านอนุมูลอิสระมันชกกันระหว่างอนุมูลอิสระกับสารต้าน เราจะหาได้จากไหน อนุมูลอิสระไม่ควรหามาเยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวร้ายปัจจุบันนี้พวกแพทย์เราทั้งประเทศเล็งเป้าปืนไปที่เจ้าอนุมูลอิสระเป็นเป้าที่เราจะยิงมัน เห็นที่ไหนเป็นยิงที่นั่นเพราะมันทำให้คนเราเนี่ยเกิดปัญหาเป็นทฤษฎีที่ทำให้คนรู้ว่าจะเกิดมะเร็งจากไอ้เจ้าตัวนี้ ฟังดีๆนะครับ ในทางเคมี ชีวเคมีซึ่งแพทย์เรียนเนี่ย สารทุกอย่างในโลกนี้นะครับเก้าอี้หนังที่บุมันนาฬิกาไมโครโฟนเนี่ยล้วนแล้วเป็นสารเคมีทั้งนั้นเลย จะมีประจุไฟฟ้าที่โมเลกุลของมันเสมอ ถ้าประจุไฟฟ้าโมเลกุลไหนก็ตามแต่มีคู่เป็นคู่เป็นคู่2 4 8แล้วก็ได้ไม่รู้ว่าขอให้เป็นคู่เป็นของดี โอเคไหมครับ ถ้าของอะไรจะเสีย จะเป็นเดี่ยวเสมอ ไม่เป็นคู่ วงนอกสุดมันจะเป็นเดี่ยวเป็นเดี่ยวเป็นเดี่ยวเมื่อไรเดี่ยวเรียกมันว่าอนุมูลอิสระ เป็นตัวที่โลลี่เหงา ขาดคู่ครองหย่าร้างอะไรพวกนี้นะครับฟังภาพดูนะครับมันเฮงซวยแน่ๆแต่พวกมีคู่เขาจะกระดุงกระหนิงกันตายายเดินไปที่ไหนมันก็เป็นคู่เป็นตัวดีๆ ออกซิเจนเป็นตัวอย่างที่สำคัญมากเลย O2 โอเคไหมครับ O2 ก็เป็น2โมเลกุล มาจาก O1 จับกับ O1 มารวมแต่งงานกันเป็น O2 เรียกว่าออกซิเจนแต่เราพูดเสมอออกกำลังกายนี่ก็ต้องการ O2 เข้าสู่ปอดใช่ไหมครับออกซิเจนเมื่อเข้าสู่ปอดเมื่อไหร่ดีเมื่อนั้น เมื่อเราหายใจออกซิเจนเข้าไปมันเป็นคู่ถูกไหมครับมันเป็น O2 เราสัญญากันแล้วว่าเมื่อไหร่เป็นคู่เป็นของดีเยี่ยม เซลล์ใช้ได้เซลล์ happy เซลล์กระชุ่มกระชวย เมื่อวันดีคืนดีไอ้เจ้าของเนี่ยดันทะลึ่งไปเที่ยวดึกๆเที่ยวผับเที่ยวบาร์กินเหล้าสูบบุหรี่เครียดมากทะเลาะเบาะแว้งกินสารพิษที่มาจากอาหารเข้าสู่ร่างกาย สมดุลร่างกายเสียหายไป ออกซิเจนที่แต่งงานเป็นคู่อยู่เนี่ยดีๆเนี่ยนะครับเกิดการหย่าร้างขึ้นเพราะเราดูแลสุขภาพไม่ดีความเป็นกรดเป็นด่างร่างกายเสียหายไปเพราะมันหย่าร้างไปก็จะกลายเป็นเดี่ยวแบ่งสมบัติกันนะครับ ทำก็เป็นหนึ่งตัวเป็นหนึ่ง O ที่เป็นเคยเป็นสองกลายเป็น O1 เมื่อไหร่เปลี่ยนชื่อทันทีจากดีเป็นร้ายทันทีเป็นอนุมูลอิสระ แสดงว่าอนุมูลอิสระคืออะไรก็ตามแต่ที่มีเดี่ยว ใช่ไหมครับมันเนี่ยมีแสดงท่าทีอยู่ในกระแสเลือดเรา หัวใจปั๊มเลือดปึ๊บมันก็ไหลไปอาบเซลล์ทุกเซลล์ แต่มันมาหนึ่งมันเหงามัน lonely มันต้องการหาคู่ให้ได้หาคู่คืนเหมือนเดิม ก็จะวิ่งมาในกระแสเลือดสมมุติว่าวิ่งมาแล้วมาเจอ ถุงแดงของผมนี่นะครับ กล่องแดงนี่เป็นกล่องถุงเซ็นทรัลลูกเขาให้มาเมื่อเช้านี้ ไปเห็นผมถือซีดีมาอีลุงตุงนางก็คุณพ่อขาเอาของหนูไปเนี่ยครับผมก็เลยถือมาเนี่ยสีแดงสมมตินี่เป็นเซลล์สมอง อ้าวไม่เอาของลูกสาวเป็นสมองไม่ดีเอานี้ด้วยกันนะครับเป็นเซลล์สมอง เซลล์ดีมีคู่ถูกไหมครับเซลล์สมองเซลล์เนี้ย ต่อไปจะกลายเป็นอัลไซเมอร์ อนาคตมันถ้าเกิดโดนรุม มันมีคู่อยู่ไอ้เจ้าเดี่ยวที่ถูกแยกกันจากออกซิเจนเมื่อกี้ที่วิ่งเนี่ยแล้ววิ่งมาพื้น ใจมันอยากจะหาคู่แล้วเนี่ยได้อีกเม็ดนึงมาหวานกูแน่ว่างั้นพอมาเจอเซลล์สมองที่มีคู่ ต้องการ แย่ง ก็จะมาแย่งหนึ่งเม็ดจากเซลล์สมองมาเข้าตัวเองให้กลายเป็นคู่ ถ้ามันเกิดแย่งได้นะครับเซลล์สมองตัวนี้จะขาดไปหนึ่งแต่ตัวเองที่มาเดี่ยวจะกลายเป็นคู่ happy ไปแต่งงานเรียบร้อยคบคู่ไป นี่เป็นวิธีการวงจรของสารต้าไอสารอนุมูลอิสระตัวร้ายจะพอไปแย่งคนนั้นคนนี้แย่งตับแย่งสมองแย่งไตแย่งปอดทำให้เซลล์สมองเซลล์ตับเซลล์ไตเนี่ยเสื่อมสลายไป โดยมีการเสื่อมสลาย3รูปแบบครับฟังดีๆนะครับเมื่อเซลล์สมองเซลล์นี้ถูกแย่งไป1เม็ด ตัวเองจะกลายเป็นเดี่ยว ไม่ดีละ เซลล์มันเคยอยู่คู่ก็มีการเปลี่ยนแปลง3อย่างคือ1ตายไปเลยซึ่งตายไปก็จบไปก็แบ่งเซลล์ใหม่ได้หรือ2เสื่อม ซึ่งเห็นเป็นตีนเป็ดตีนกาที่เราเกิดขึ้นในร่างกายเรามีการเหี่ยวย่นต่างๆ อันที่2หรือ1ก็ยังไม่เท่าไหร่ครับเซลล์ยังพอไหวแต่ถ้าเป็นอันที่3คือเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง DNA ไปเลย เซลล์ที่ถูกแย่งนี้ถ้าเป็นอันที่3นะครับจะกลายเป็นเซลล์มะเร็งเซลล์แรกที่เกิดในร่างกาย concept นี้คือสิ่งที่แพทย์เราเชื่อว่าปัจจุบันนี้มันเกิดมะเร็งมันก็อย่างเงี้ย เกิดความเสื่อมของข้อต่อผิวพรรณเหี่ยวย่นก็อย่างเงี้ย เพราะเซลล์ผิวหนังเราถูกแย่งไป1เม็ดเซลล์สมองถูกแย่งไป1เม็ดก็กลายเป็นอัลไซเมอร์ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าตัวเดี่ยวๆพวกนี้อย่าให้มันมาใกล้ทีเดียว มาแล้วเอาเท้าถีบมันไปให้ไกลๆหรือถ้าวิธีอื่นก็ตามแต่ที่จะถีบมันให้ไม่ให้มันก้าวใกล้เราไม่ให้มันแย่งเรา สมมติผมจุดวิดีโอกด pause อันนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งดูต่อนะครับกลับมาดูม้วนใหม่ ผักผลไม้สีส้มสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีม่วง ล้วนแล้วแต่มีสีประจำตัวเอง ที่ผิวมันที่แครอทเป็นตัวอย่างง่ายๆชัดเลยสีส้ม คั้นมาก็จะมีน้ำสีส้มๆส่องดูที่กล้องของหมอจะเห็นเป็นเม็ดเม็ดเม็ดสีส้ม เต็มเลยในน้ำสีส้มนั้นนะครับประกอบกันเป็นเม็ดเม็ดแต่ละเม็ดของสีส้มนี่เองแต่ละเม็ดของสีเขียวของผักคะน้าแต่ละเม็ดของสีเหลืองของฟักทอง ล้วนแล้วแต่เป็น ตัวใหม่ที่ผมตั้งชื่อให้ใหม่ว่าเป็นอาเซียกระเป๋าตุง กระเป๋าตุงเลยนะครับแต่ไม่ได้มีตังค์หรอกนะมีประจุไฟฟ้าเต็มกระเป๋าครับ เห็นภาพไหมครับ จะเริ่มเล่านิทานต่อนะครับว่าเมื่อคุณกินแครอทเข้าไปก็จะได้เสียเป๋าตุงสีส้มเดินเต็มกระแสเลือดเลย เสียนี้มีประจุไฟฟ้าเต็มกระเป๋า ต่อวิดีโอพวกนี้พอไอ้เจ้าเดี่ยวจะมาแย่งเซลล์สมอง1เม็ด มันยังไม่ถึงเซลล์ ถ้าเรากินแครอทเข้าไปแล้วเสียเป๋าตุงก็มาบอกเฮ้ยคุณจะไปไหนไอ้เดี่ยวออกซิเจนเดี่ยวก็บอกว่าผมจะไปแย่งเขาครับอาเสียบอกไม่ต้องเลยมาหาเสียนี่จะเอากี่เม็ดเสียก็ควักกระเป๋าให้เพราะเป็นเสียเป๋าตุงอยู่แล้วอยากได้เม็ดเดียวก็ควักให้ แทนที่เซลล์เดี่ยวๆเซลล์นี้จะไปแย่งเซลล์สมอง1เม็ด ก็ไม่ต้องแย่งแล้วเพราะมาหาเสียเสียแจกให้เอง เมื่อเสียเป็นนักแจกแล้วอย่างนี้แล้วนะครับเซลล์เดี่ยวๆจึงไม่สามารถทำลายเซลล์สมองได้ action ที่เกิดขึ้นอย่างนี้เกิดขึ้นในร่างกายมนุษย์จริงๆเกิดขึ้นจริงๆ คนที่กินผักสีเขียวสีเหลืองสีแดงสีม่วงต่างๆล้วนแล้วแต่ได้เสียเป๋าตุงเข้าไปในร่างกายทั้งนั้นคอยไปปกป้องเซลล์ของเราไม่ให้มีถูกแย่งจากใคร เข้าใจไหมเอ่ยเนี่ยผม เล่าเรื่องนี้มันเหนื่อยจริงๆนะเพราะมันเข้าใจยากครับเพราะเราสอนนักศึกษาแพทย์เรื่องนี้สอนทั้งวัน แต่ผมไม่เอาเรื่องศัพท์แพทย์มาเลยนะครับให้เข้าใจภาพจริงๆที่เกิดขึ้นไม่ได้ฝ่ายยกเมฆนะครับในร่างกายเกิดอย่างนี้จริงๆด้วย มีการสู้กันระหว่างสารต้านอนุมูลอิสระก็คืออาเสียเป๋าตุง คอยไล่แจก ก่อนที่มันจะไปทำลายเซลล์ปกติของเรา เมื่อเป็นอย่างนี้เองเซลล์สมองก็ยัง reserve อยู่ safe อยู่ไม่กลายเป็นเซลล์ที่ถูกแย่ง1เม็ด1เม็ด1เม็ดเซลล์ตับก็จะคอย reserve อยู่แต่เงื่อนไขคือเสียเป๋าตุงสีส้ม จะแจกเฉพาะไอ้ตัวร้ายตัวเดี่ยวสีส้มเท่านั้นเผ่าพันธุ์เดียวกัน เสียเป๋าตุงสีเขียวจากผักคะน้าผักบรอกโคลีใบชะพลู ก็จะแจกเฉพาะไอ้ตัวร้ายสีเขียวเผ่าพันธุ์เดียวกันเท่านั้นเราจึงต้องกินผักหลายสีครับ ทั้งเหลืองทั้งแดงทั้งม่วงม่วงเช่นพวก องุ่นพวกกระหล่ำปีม่วงพวกนี้นะครับล้วนแล้วแต่มีเม็ดสีซึ่งเป็นเสียเป๋าตุงทั้งนั้นซึ่งเราเรียกสารที่เรียกเสียเป๋าตุงนี่ว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ เราจึงจำเป็นต้องหาผักหาหญ้าเหล่านี้กลับเข้าบ้านให้ลูกให้เมียที่เป็นที่รักของเราเนี่ยได้กินทุกวันนะครับก็จะได้มีภูมิต้านทานในการที่จะป้องกันไม่ให้ไอ้เจ้าตัวร้ายไปทำลายเซลล์เขา โอเคไหมครับจุดนี้มีความเข้าใจไหมครับ พี่เข้าใจไหมครับ ต้องกินนะครับครับ กินเท่าไหร่ก็ได้ครับขอให้มัน balance กันระหว่างเจ้าตัวร้ายที่เกิดขึ้นสมมติเจ้าตัวร้ายเกิด 2,000 เม็ด ถ้าเรากินเข้าไปสัก ระดับหนึ่งมี 2,000 เม็ดเราก็ neutralize กันได้ แล้วต่างสีต่างอะไรเข้าไปมันไม่ไปแจกผมเป็นสีส้มผมก็ทำเฉยนะถ้าสีเขียวมา ตัวร้ายสีเขียววิ่งมาผมก็เฉยเพราะประจุไฟฟ้ามันไม่ mapping กันมันแจกไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าผมมีสีส้มเนี่ยผมมี5 เม็ดในกระเป๋า ผมแจกได้3เนี่ย ก็จะเหลือ2เอาไว้ดำรงชีวิตอยู่ โอเคไหมครับถามว่าแครอท แอปเปิลมันสร้างเม็ดสีไว้ทำไมกันเนี่ย เดาได้ไหมครับ พืชเนี่ยนะครับมันไม่เหี่ยวย่นง่ายหรอก แอปเปิลปลูกจากประเทศจีนที่คุนหมิง เด็ดแล้วขี่เรืออ้อมเกาะท่าแหลมมาขึ้นเทสโก้โลตัสผิด